สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันแล้วกับ pangopango นะคะ วันนี้นะคะทุกคนอย่างที่ทุกคนได้รู้ว่าตอนนี้เรามาเที่ยวที่อเมริกานะคะ คือตอนแรกอะเราไม่รู้วัคซีนอะสามารถรับได้ฟรีนะคะ เพราะเรารู้สึกว่าแบบเรามาท่องเที่ยวอะไรเงี้ยเราก็เลยไม่ได้สนใจ แต่ว่าก็เป็นข่าวใหญ่คมว่าที่อเมริกานะคะ มาท่องเที่ยวก็สามารถนะคะ รับวัคซีนได้แล้วนะทุกคน เราก็เลยลองไป search หาข้อมูลมาอะไรเงี้ยลองถามเพื่อนนะคะ ช่วงแรกๆคือเพื่อนเราไปฉีดมาแล้วนะแล้วเพื่อนเราอยู่อีกรัฐหนึ่งนะคะ ก็คืออยู่มิสซูรีนะแล้วเพื่อนก็บอกว่าเฮ้ยมันเลือกฉีดไม่ได้นะ แต่เพื่อนบอกว่าเฮ้ยอยู่คนละรัฐกันมัน make appointment ไม่เหมือนกันนะลองไปเช็คดูเพื่อนก็เลยส่งเว็บมาให้ แล้วเราก็เลยเช็คเองนะคะ ที่แคลิฟอร์เนียเนี่ยก็สามารถเลือกคลินิกได้ แล้วก็เลือกวัคซีนได้เลยทุกคนเราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าที่รัฐอื่นๆในอเมริกาเนี่ยจะเหมือนกันหรือเปล่านะคะ เพราะว่าอเมริกามันใหญ่นะทุกคน เพราะฉะนั้นการจัดสรรของแต่ละเมืองแต่ละเขตมันก็จะไม่เหมือนกันนะคะรัฐที่เราอยู่ตอนนี้คือแคลิฟอร์เนียนะคะ ก็ต้องไปเข้าเว็บนี้นะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะ ก็คือตอนแรกอะต้อง make appointment ในเว็บนี้นะคะ แต่ว่าอัปเดตล่าสุดนะคะที่ได้ยินมานะประมาณต้นพฤษภานะคะทุกคนก็คืออัปเดตเนี่ยทุกคนสามารถ walk in เข้าไปได้แล้วนะคะ มันก็ง่ายขึ้นนะไม่ต้อง make appointment ใดๆทั้งสิ้นก็สามารถเดิน walk in เข้าไปรับวัคซีนได้เลยนะคะ เนื่องจากว่าเราอะไม่ค่อยรู้อะไรเยอะทุกคนเราก็เลยไป make appointment ใน website เหมือนเดิมนะคะ มันก็ยังสามารถทำได้เหมือนเดิมนะคะ make appointment ใน website วิธีทำคือง่ายมากๆ พอ make appointment เนี่ยเราก็สามารถ search ได้นะคะว่าเราอ่ะบ้านอยู่แถวไหน มันก็จะขึ้นมาว่าที่ที่มันมีฉีดวัคซีนอ่ะมันมีที่ไหนบ้างนะคะ เราสามารถเลือกได้เลยนะคะ ทุกคนบางที่ก็จะบอกว่าเป็นวัคซีนตัวไหน แต่บางที่ก็จะไม่บอกว่าเขาฉีดวัคซีนตัวไหนให้เรานะคะ สามารถเลือกได้นะคะว่าเราอยากฉีดวัคซีนตัวไหน ตอนนี้ก็จะมีจอห์นสันแอนด์จอห์นสันไฟเซอร์แล้วก็โมเดอร์นานะคะ ก็มี 3 ตัวนี้นะคะ เพื่อความปลอดภัยแล้วก็เพื่อความแบบสบายใจของเรานะคะ เราเลือกฉีดแบบไฟเซอร์นะทุกคน มันอ่านว่าไฟเซอร์หรือไฟเซอร์ก็บอกได้นะคะ ขอโทษด้วยจริงๆ ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษขนาดนั้น ก็ประมาณนี้นะคะ ตอนที่ make appointment อะสามารถนัดไว้ได้เลยนะคะว่าวันแรกเราจะฉีดวันไหนเวลาไหน แล้ววันที่ 2 โดสที่2อ่ะเราจะฉีดวันไหนเวลาไหน สามารถเปลี่ยนได้เหมือนกันแต่เราไม่รู้กันว่าเปลี่ยนยังไงนะเราก็ make appointment ไปก่อนใน appointment เนี่ยก็คือยังมีทุกเวลานะคะ ก็ยังฉีดได้ปกติยังไม่มีวัคซีนตัวไหนหมดเขาไม่ได้แบบขออะไรเยอะก็แค่แบบขอชื่อ แล้วก็เท่าที่เรากรอกไปคือชื่อ แล้วก็ที่อยู่แค่นั้นไม่มีอะไรเลยทุกคนก็สามารถกรอกได้นะคะ ไปตามปกติ เพื่อนเราส่วนใหญ่ฉีดโมเดอร์นาทุกคน เพื่อนเราที่อยู่อีกรัฐหนึ่งนะคะ ที่มิสซูรีนะก็ฉีดโมเดอร์นาแล้วก็น้องที่รู้จักอีกคนนึงก็ฉีดโมเดอร์นาเหมือนกัน เท่าที่เราไปเช็คข้อมูลก็คือผลก็ไม่ค่อยต่างกันมากมายเท่าไหร่ก็ดีทั้งโมเดอร์นาแล้วก็ไฟเซอร์เอาเป็นว่าสะดวกแล้วก็สบายใจกับวัคซีนตัวไหนก็เลือกไปฉีดตัวนั้นนะคะ ที่อเมริกาเป็นอย่างนี้นะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปฉีดตามที่เขาบอกไว้ว่าต้องไปฉีดตรงไหนนะโอเค ขอให้รอดปลอดภัย ไม่ต้องจับเลยนะจ๊ะ เสร็จแล้วทุกคน อันนี้นะคะ ตอนแรกอะเราใส่แมสสีดำใส่แมสของตัวเองไปนะคะ แต่ว่าพอไปถึงแล้วเขาก็ให้ถอดอันนี้ออกเอ๊ะถอดของตัวเองออก แล้วก็ให้ใส่อันนี้ของเป็นโรงพยาบาลนะคะ โอเคทุกคนได้รับวัคซีนแล้ว ก็คือที่เนี่ยต้อง appointment มาใช่ไหมทุกคน พอมาถึงปุ๊บเราก็ไม่ต้องกรอกเอกสารอะไรเลย เขาก็แค่เหมือนกับว่าถามอะไรเงี้ยว่าเออชื่ออะไรนัดไว้ตอนกี่โมง เขาก็ถาม ID หรือ passport เราก็แค่โชว์ ID หรือ passport นะคะ เนื่องจากเราเป็นนักท่องเที่ยวนะคะ เราก็มีแค่ passport นะคะ ทุกคนก็สามารถใช้ได้นะ แล้วเขาก็ให้เราโชว์ passport เพื่อให้ยืนยันตัวตน แล้วพอเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็ให้สติกเกอร์เรามาอันนี้ แล้วก็มาแปะ แล้วเขาก็แนะนำห้องนะคะ ว่าห้องอยู่ตรงไหน คนไม่เยอะเลย แทบจะไม่มีคนเลยค่ะ พอไปถึงในห้องที่ฉีดอ่ะเขาก็ถามอีกว่าเออชื่ออะไร แล้วหลังจากนั้นเขาก็เขียนใบนี้ให้นะคะ แล้วหลังจากนั้นเขาก็เรียกให้เราไปที่โต๊ะแล้วก็ฉีด เออเราก็ได้คุยกับพยาบาลเขานะคะ เขาก็จะบอกว่า side effect ก็คืออะไร แล้วก็แบบว่าเรามีโรคนู่นนี่นั่นไหม ก็ถามแบบเหมือนถามในเว็บอะเว็บถามอะไรเขาก็ถามเราอีกรอบนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ฉีดให้เรานะคะ เราถามมาแล้วทุกคนว่าไฟเซอร์กับโมเดอร์นาต่างกันไง เขาบอกว่าของไฟเซอร์เนี่ยก็คือว่าต้องรออีก3 week นะคะ ถึงจะมารับโดสที่ 2 ได้ ส่วนโมเดอร์นาก็จะนานกว่านะคะ ก็จะประมาณเดือนหนึ่งนะคะ4 week แล้วก็ถึงจะรับโดสที่ 2 ได้นะคะทุกคน ก็ไฟเซอร์ก็เร็วกว่า หลังจากนั้นเขาก็เขียนใบให้เราว่า วันที่โดสที่ 2 เราจะมารับวันไหนนู่นนี่นั่นคือเราก็เขียนไปแล้วแหละ เราสามารถเลือกได้นะคะ เลือกเวลาได้ แล้วหลังจากนั้นเขาก็ฉีดให้เรานะทุกคนเขาก็ถามเราว่าอยากฉีดขวาหรือซ้าย เราก็เลือกฉีดข้างซ้ายนะคะ ทุกคนแล้วหลังจากนั้นเขาก็ชวนเราคุยเว้ยแล้วแป๊บนึงเขาบอกว่าเสร็จแล้ว เราก็ฮะเสร็จแล้วเหรอ ฮะคือไม่ได้รู้สึกอะไรเลย เหมือนรู้สึกแค่ว่าเข็มอะมาแตะแค่มาสะกิดแต่ไม่ได้รู้สึกถึงว่าจ้วกจิ้มเข้าไปในเนื้อหรืออะไรอย่างนี้เลยทุกคน คือตอนแรกเราก็กังวลมากว่าแบบมันจะเจ็บไหมเพราะว่าเท่าที่ดูในรูปหรือวิดีโอของคนอื่นๆอะไรเงี้ยก็คือจ้วกเข้าไปเลยอะไรเงี้ยเราก็แบบแม่งทำใจเอาไงดีวะแม่งต้องเจ็บแน่ๆเลยแล้วเขาก็บอกอ่ะ relax อย่างนี้นะแล้วก็ชวนเราคุยแล้วเขาบอกเสร็จแล้วอะไรเงี้ยเราก็อ๋อ ขอบคุณมากๆ เท่าที่เราถามนางพยาบาลนะเขาบอกว่าอาการแต่ละคนน่ะก็คือจะไม่เหมือนกัน side effect หรือผลข้างเคียงบางคนปวดแขนมาก บางคนแบบเป็นไข้หรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่ามันจะมี side effect ประมาณนี้ประมาณนี้นะเขาก็แจ้งให้เรารู้ล่วงหน้านะคะ ทุกคน แต่เขาบอกว่าเข็มแรกอ่ะมันจะไม่ค่อยรู้สึกอะไรหรอกแต่ว่าเข็มที่2อ่ะ side effect มันจะมาหนักตรงอันที่2นะคะ ของเราก็โดสแรกนะทุกคนไม่รู้สึกอะไรเลย ไม่ปวดแขนเลย อาจจะเพราะตอนนี้เพิ่งครึ่งชั่วโมงมั้งก็คือครึ่ ชั่วโมงเนี่ยยังไม่รู้สึกอะไรแต่เขาบอกว่าตัวชั่วโมงนึง2ชั่วโมง3ชั่วโมงมันอาจจะมี side effect ขึ้นมานะคะก็ประมาณนี้พยาบาลแนะนำเรานะว่าพอรับวัคซีนแล้วเนี่ยเราสามารถขยับแขนอย่างนี้ได้เลยนะทุกคนเขาบอกว่าให้แบบว่า exercise แขนไปเยอะๆนะเพราะว่าหลายคนอาจจะปวดแขนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่พยาบาลเขาบอกว่าเนี่ยพอ get วัคซีนเราก็สามารถขยับแขนแล้วก็ move เยอะๆนะอะไรอย่างเงี้ยจะได้แบบว่าไม่ปวดแขนหรือ something something อ่ะเขาบอกว่าช่วยนะแล้วตอนที่ก่อนรับเขาก็ให้ใบอันนี้มานะคะเกี่ยวกับไฟเซอร์ว่ารับแล้วจะต้องยังไงยังไงยังไงแล้วก็มีใบนี้มาให้ด้วยนะคะไปกรอกลงทะเบียนนะเพื่อที่จะได้เช็คว่าหลังจากที่เรารับแล้วนะอาการเราเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างนะคะก็จะเรียกว่าติดตามผลนะทุกคนโอเคโดสแรกผ่านไปเรียบร้อยง่ายดายมากเวอร์ถ้าใครจะไปฉีดหรืออะไรเงี้ยก็พยายามหาข้อมูลเยอะๆนะคะว่า side effect ข้างเคียงหรือ อาการยังไงบ้างจะได้แบบว่าเตรียมรับมือกับมันให้ได้นะคะคลิปนี้ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะแล้วก็หวังว่าทุกคนคงจะชอบนะส่วนคลิปหน้านะคะเราจะมาทำอะไรอีกก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ subscribe ด้วยนะคะทุกคนไปแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย